กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่กับผมนะฮะ ลูน่าใหม่ล่าสุด Open World นะฮะก็ตามนี้เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมเดี๋ยวดูก่อนนะร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะร้านเรารับเติมนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรใหญ่ๆใน store ไทยมีโหมดทูแพ็คนะฮะโดยเฉพาะ Black Clover ขอบคุณน้องๆทุกท่านและลูกค้าทุกคนเนี่ยที่เติมกับร้านเรามาโดยตลอดนะแล้วก็ LINE แอด Facebook เว็บไซต์นะฮะตามนี้เลยครับรับเติมทุกแพ็คนะฮะบอกพี่เขาได้เลยเนาะจะมีแอดมินคอยบริการนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะ นี่นะครับผม ไปเปิดไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นไหนผมก็ไม่เคยเล่นนะ เปิด store นอกนะฮะล่าสุดเลยนะฮะ งานดีจัดเลยนะผมงานนี้ ใครชอบแนว Open World ไม่ควรพลาดเดี๋ยวดูก่อน อาชีพแรกนะฮะ อาชีพอะไรวะ Warrior นะฮะ <laughs> อ้าว มี Human Warrior Elf Mage นะฮะกับ Human Mage นะฮะ อันนี้อะไรอะนักฆ่าเหรอ โอ้มีอยู่3อาชีพครับผม เล่นอะไรวะเนี่ย เวทไม่ค่อยอยากได้ความแข็งแกร่ง นี่แหละไป ไม่สนใจลุยอย่างเดียว ก็เป็น store นอกครับงานดีภาพสวยจัดนะ ทรงนี้แหละเหมาะกับพี่นักล่อตีนเลยครับผม <laughs> ล่อตีนนี่ นี่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ฮะ IP Luna ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนะแต่ว่าอันเนี้ย ผมก็ไม่เคยเล่นนะแล้วก็เปิด store นอกด้วยนะครับผม ดูฮะงานแบบนี้เลย ยังไม่ได้ปรับภาพด้วยนะฮะ ดูไปมันเหมือน Ragnarok อะ ไม่รู้ว่าผมเคยเล่นไหมเวอร์ชันนี้นะ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่เข้าไทยหรือเปล่านะ เปิด store นอกทั้ง iOS และ Android นะฮะ เฮ้ย มันได้บรรยากาศ Ragnarok เลยนะเนี่ย ครับผม มันก็สอนเสร็จแล้วนี่ใช่ปะ นี่กดตรงนี้ไปนะผม quest อยู่ซ้ายมือนะฮะ ผมพยายามหาที่ปรับภาพก่อน อันนี้ใส่ถุงมือไปนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ นี่ไง setting อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอานี่มันปรับภาพ high อยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเอา auto ออกก่อน แล้วก็ ใครจะปรับภาพก็ปรับได้เลยตรงนี้เลยเนาะ นี่ฮะ perfect ไปเลยนะผม ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> Music ปิดไปนะฮะ 3D ถูกต้องแล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็บรรยากาศเสียงในเกม จะได้เต็มรูปแบบ ทำไมไม่ได้ยินเสียง แล้วก็เหมาะกับคริสต์มาสมากนะผมนี่ โอ้ย ทำออกมาค่อนข้างดี ใครชอบสาย Open World นะฮะ MMORPG นี่คือ แจ่มมากเลย ซองจดหมายก็แจกของด้วยนะ อุ้ยทำไมผมแปลงเป็นตัวนี้อ่ะ <laughs> เนี่ยใช้ได้ไหม นี่มีอันตีด้วยนะผม โอ้น่าเล่นมากนะ ไอ้ย่า ลูกเล่นเยอะนะครับ สกิปข้ามไปเลย กดตรงนี้ครับรับ quest โอเคนะฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะฮะไม่มีภาษาไทย อันนี้ก็ โอ้แจกชุดเกราะด้วย ทำไมภาพแปลกๆวะ <laughs> ภาพมันสว่างสว่างแปลกๆนะ ดูอะโอ้ยเนี่ยเอาเรื่อง แต่ผมว่าภาพมันสว่างแปลกๆนะ นี่ได้ชุดมาใหม่ ของแท้นะ ใส่ไป เป็น Open World ที่ น่าเล่นมาก จับกลุ่มเพื่อนนะฮะ สักห้า เท่าไหร่ตีเท่าไหร่วะ ชวนให้ครบตี้นะฮะ โอ้โหดู skill ผมมาแล้ว สายดาบไม่ใช่ขี้ๆนะเพราะว่ามันแกว่งดาบเร็วแล้วก็ วงกว้างนะแล้วก็ดู skill นี้โอ้โห ไม่ควรพลาด store นอกนะฮะ ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เคยเปิด store ไหนมาก่อนหรือเปล่าคอมเมนต์บอกด้วยนะ อันนี้ไม่รู้อะ มันไม่ใช่ Luna Origin ที่ผมรอเล่นนะ ไม่ใช่รอเล่น ไอ้ Luna Origin ที่ลง store ไทยอะ มันคนละแบบเลยนะภาพมันคนละเรื่องนะอันนี้แบบ มีแค่3อาชีพนะฮะ มี6แหละแต่ว่ามันมีเอลด้วย human ด้วย โอ้ น่ารัก ภาพสว่างดีฮะ มีก็อดซิลล่าด้วยนะผม กระหน่ำเนี่ยรออะไรฮะ <laughs> เอ้ยผมกลายเป็นไก่ เนี่ยดูนะ skill ดาบไม่ใช่แบบไม่กว้างนะ กว้างเอาเรื่อง อะไรวะเนี่ย mini golem โอ้บรรยากาศในเกมนี้คือฟินเลยฮะ ใครที่เบื่อเกมเก่าๆนะจัดไปได้เลย ถ้าได้เล่นแล้วผมว่าน่าจะยาวอ่ะ นี่ฮะแล้วก็ auto ได้ง่ายๆสบายๆ โอ้ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับไม่ต้องอวยเยอะนะ ไม่รู้ store ประเทศอะไรนะ มันก็ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆก็ store ประเทศอะไรก็ ตอนนี้มีอยู่2เซิร์ฟนะเซิร์ฟ A1 A2 ถ้าใครจะพาเพื่อนมาเล่นก็ ลิงก์เช่นเดิมใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ ดูดิ หมุนมุมกล้องได้นะนี่หมุนได้หมดเลย ว้าว โอ้โหผมชอบ skill เนี่ยดาบแม่งยาวจัดนะปื๊ดเนี่ยเรียบร้อย น่าจะเปิด store นอกมาก่อนไหม ใช่ปะ store จีนน่ะหรือว่าไต้หวันวะ อันนี้ก็ store นอกนะภาษาอังกฤษ APK ฉากสวยนะแต่ว่าผมว่าแสงมันแปลกๆนะ วิ่ง auto ได้สบายอะ โอเคนะฮะ มีระบบฟอกนะฮะอัพอาวุธ ตีบวก ด้วยหินนะฮะ ผมว่าระบบค่อนข้างจะเยอะแหละนะฮะอยู่ที่ความชอบแต่ว่า ผมบอกเลยว่าบรรยากาศภาพนี้โคตรสวยเลยนะ ดูแสงเงา อย่าบอกนะอันนี้คือ อะไรวะ <laughs> อย่าบอกนะ ของฟรี วันแรกอ๋อนี่สายเติม อ๋อเมฆสีทองเนี่ย <laughs> โถ่นึกว่าอะไรเนี่ย เมฆสีทองนี่เอง ว้าวนี่บรรยากาศดูดิ ก็หมุนมุมกล้องได้อยู่นะ อุ้ยจิงเหลนนะครับผม <laughs> จิงเหลนน้อย นี่ก็มาเล่นกันนะครับผมภาพดีๆแบบนี้ก็เปิด store นอกอีกแล้ว ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าใครอยากเล่นยาวๆก็จัดไปได้เลยเนาะ ใครที่ พื้นที่ไม่พอก็ดูผมไปก่อนแล้วกัน อยากสัมผัสก็ลองมาดูแล้วก็ค่อยลบทิ้งก็ได้เนาะประมาณนั้นก็ถือว่างานดีมากนะฮะห้ามพลาดเลยงานแบบนี้ ปีใหม่ด้วยนะก็จัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากร้านเติมเกม Overtopup ของเราด้วยนะฮะ อย่างเงี้ยตามนี้เลยนะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม